ได้อีกได้แล้วได้แล้วเฮ้ย เดี๋ยวไปดูถุงมือใหม่กันนะครับ มาดูถุงมือใหม่ skill เป็นไงนะ นี่ถุงมือ ที่ใครสงสัยนะครับ คือคุณต้องมีเพื่อนที่มีถุงมือทอนะครับ ถุงมือทอนะครับก็คุณต้องมีก็คุณต้องมีสลับที่ประมาณ เก้าพัน นะครับ แล้วคุณต้องเอาไอ้ถุงมือนี้ให้ได้ และให้คนที่กดใช้ถุงมือทอกดสายฟ้าใส่คุณนะ ที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ มาดูกันมารีวิวนะ
お前はもう
เป็นไงวะ
死んでいる。
skill เป็นไงนี่ ยาถุงมือทอนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ นั่นนี่ครับ โอ้ยคนนั้นตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมไม่รู้นะว่าทำในเซิร์ฟวีได้ไหม น่าจะทำได้มั้ง โอ้ปิงปิง ยังทำไม่ได้นี่ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> งั้นขอไปเลยนะครับสุดหล่อ ตรงมือ skill มันทำอะไรได้นะ อ๋อรู้สึกจะหันหน้าทางเดียว